สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตุ้มพาทำ Channel นะคะ วันนี้แม่ตุ้มจะพามาพบกับเสาวรสค่ะ พันธุ์ไทนุงนะคะ เสาวรสอันนี้พันธุ์ไทนุงค่ะ ภาคอีสานเรียกว่ากระทกลกนะคะ แก้ง่วงเพราะรสชาติสุดเปรี้ยว มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะคะ แล้วก็เอาไปปั่น ปั่นสด หรือปั่นใส่โซดาก็ทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยทีเดียว ทำน้ำสมูทตี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวค่ะ เสาวรสทำให้ร่างกายแข็งแรง ประเภทที่ว่าแรงถอยนะ อายุ 30 40 50 60 ขึ้นไปนี่ทานดีเลยค่ะ แต่จริงๆมันก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ก็เสริมสร้างผู้ที่มีอายุเริ่มมากขึ้น เสริมสร้างร่างกายค่ะ เสาวรสเขามีเบต้าโคโรฟิลนะคะ บำรุงร่างกาย และบำรุงสายตา ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง โห สุภาพสตรีนี่ต้องน่ารับประทานสำหรับคนที่รักสวยรักงามนะคะ ช่วยร่างกายให้ดีขนาดนี้ผิวพรรณนี่สวยงามชะลอความแก่ด้วยค่ะ ช่วยระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ ช่วยลดน้ำหนัก โอ้โห อันนี้แม่ตุ้มก็ชอบค่ะ เกี่ยวกับลดน้ำหนัก ป้องกันมะเร็งลำไส้ ทำไมถึงป้องกันมะเร็งลำไส้ เพราะว่าเขาเสริมสร้างทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นไงคะ เสาวรสมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยต้านหวัด ลดอาการไอ ทำให้หายเจ็บคอและลดอาการเหงือกอักเสบได้ด้วยนะคะ บำรุงหัวใจโดยมีโพแทสเซียมค่ะ เสาวรสนี่ละลายไขมันที่ไม่ดีนะคะ ไขมันที่ไม่ดีคือ LDL ค่ะ ช่วยชะลอวัย ช่วยลดอาการผมร่วง ทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงหาซื้อกันมาได้เลย อันนี้แม่ตุ้มซื้อตอนนี้ราคากิโลละ 30 บาทค่ะ แม่ตุ้มก็เอามาหั่นเลยค่ะ ปอกเป็น ผ่ากลางเอาช้อนตักนี่ สบายง่ายๆเลยนะคะ เขาทานได้ทั้งเม็ดนะคะ ในเม็ดเขาดูดซึมอาหาร เพราะในเม็ดเขามีน้ำมันค่ะ ช่วยให้ความจำดีค่ะ เสาวรสนี่มีขายตลอดทั้งปีนะคะ นี่แม่ตุ้มหั่นแบบนี้เลย หั่นแล้วก็เอาช้อนตักได้เลยค่ะ ตักกินง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตักแบบนี้เลยใส่ปากรสชาติเขาจะเปรี้ยวมีรสเค็มนิดหน่อย เค็มเฉพาะตัวของเขาโดยที่ว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลย ทานแบบนี้สดๆง่ายสะดวกค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ต้องไปเติมน้ำตาล ถ้าเราไปปั่นต้องเติมน้ำตาลนิดนึง หรือเอาตามใจชอบของท่าน ต้องใส่เกลือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาก็ออกเค็มนะคะ รสชาติเค็มธรรมชาติของเขาค่ะ นี่มาดู Mae Tum กินไปหมดไปกี่ลูกเนี่ย โอ้โห 1 2 3 4 5 ลูกเลยค่ะ Mae Tum ซัดไป5ลูกเลยทีเดียว กินอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ ราคาถูกนะคะ วันนี้ Mae Tum ก็ขอขอบคุณที่ท่านรับชมรับฟังสิ่งดีๆมีประโยชน์กับสาระ ที่ Mae Tum สรรหามอบให้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย